ติดไฟพุบปับพุบปับโอ้โหเรียบร้อยลาก่อนครับผม ติดไฟจุดไฟเผาเรียบร้อยหนึ่งที่มันถึงเวลาแล้วครับผม
Guide my arrows.
ที่เราจะเอาธนูไฟออกมาเล่น รอแป๊บ อีกแค่อึดใจเดียวเราจะได้พบกัน
On target. Hmm.
เดี๋ยวก่อน อีกนิดนึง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 
Ah.
นี่ก่อนอีกนิดหน่อย
Done. As you command.
มาอัปเกรดดีกว่า
I'm off.
อัปเกรด อัปเกรด
On it.
เปลี่ยนร่างเป็นซามูไร
Yes.
นี่เสร็จละ มาเลยตัวหนึ่ง
I have focus.
โลด
I'm going.
แล้วเราจะได้พบกัน
All right. Yes, sir.
โอเคม้ายังมีอยู่ เดี๋ยวให้เกชากับ Dragon Warrior นะครับผม ตามสเต็ป โอเคครับผม เดี๋ยวไปก่อน
Onward.
หรือว่าเอาต่อดีวะ เราเอาทำซามูไรดีกว่าไหมงั้นนะ
Focused and steady.
มา มันถึงเวลาแล้วครับผม
Certainly.
ที่ผมจะต้องไป ทำการ
I follow your lead.
ปั่น ป่วน
With bow in hand.
ผ่านทางช่องเขา ขอส่องก่อน
Certainly.
จึ๊บจึ๊บอันแน่ มีคนอยู่ตรงนั้นนะ มีคนอยู่ตรงนั้นเอ้ยนี่นี่ขยับแล้วขยับแล้ว
On target.
ขยับแล้ว
It shall be.
มานี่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 
I have focus.
เอาดู
Dragon, guide my arrows.
เออเออเออ เราคอยยืนฮิวครับผม
The mind is
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้จะไม่ใช่ละออกดิออกเฮ้ยออก
hand.
ยิงดิยิงดิ
Empty the mind and seek the target.
โอเคเฮ้ยมีคนแหลมมีคนแหลมมีคนแหลม
The
มีคนแหลม
pay.
มีคนแหลมเสร็จผมหนึ่งตัวก็ยังดี เรียบร้อย
I have focus.
มาหน่วยฮิวครับผม
Yes, Lord.
ซามูไรเพิ่มเติม
I follow the dragon.
Right.
อัปเกรดเพิ่มทำ Dragon Warrior และนี่ก่อน ฮะ
I'm going.
เดี๋ยวต้องทำธนูไฟ
Yes, sir.
กดเอากดเอาไม่ติด
Yes.
Onward.
มาครับ
Certainly.
ไปกันต่อครับ
On target.
เราขอส่องอีกทีหนึ่งนะ
Certainly.
โอ้โหกำลัง กินโต๊ะจีน
The mind is focused.
ซอยตีอยู่เลย เอ้ยมาดิมาดิมาดิยิงเข้าไป เราว่าเราเอาอยู่ เดี๋ยว no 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 งี้ไม่ดีงี้ไม่ดี เฮ้ย
I have focus.
ออก โอ้โหตรงนั้นแตกว่ะ ดีนะไม่ใช่ตัวที่มี skill ไปเอานี่ก่อน
Yes.
ทำระเบิดควันก่อน ด่วนๆ
I follow the dragon.
แล้วก็แบบ
Certainly.
ทำธนูไฟครับผม
Yes, sir.
เฮ้ย
Yes.
ข้าวไม่พอ
Yes, sir.
On target.
ไปเก็บข้าวดีกว่า
Right.
ไป
Yes, sir.
โอ้โหกะโหลกเขียว
Dragon, guide my arrows. Certainly.
เลือดแดงนั่นน่ะฮะ เอาสักทีดิ เอาสักทีดิ เออไม่รอดหรอกแกไม่รอดแน่
On target, it shall be.
หยุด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  หยุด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  โอ้โหรอดอยู่ว่ะ
Certainly.
สองนี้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 
On target.
เออมันต้องได้ครับผมต้องได้ตัวเนี้ย เอา อะไร เออแตก
Focused and steady. Certainly. On target.
กลับมาครับผม ทำธนูไฟก่อน เราต้องแบบ
I have focus.
บุกทะลวงเข้าไปในช่องเขาครับผม ธนูไฟธนูไฟ
Certainly, it shall be. With bow in hand.
โอเค เดี๋ยวก่อนนะ ม้าเหลือม้าเหลืออยู่อะ ทำนี่ดีกว่าเกชาเพิ่ม
Yes. Yes, sir.
ธนูไฟครบ
Focused and steady.
แล้วก็
I follow the dragon.
เข้าไป ทำธนูไฟเพิ่ม
Yes.
Siege unit ของเราจะใช้เป็นนักธนูครับผม
With bow in hand.
โอ้ โหกระโหลกเขียว
Take aim!
I follow the dragon.
แป๊บหนึ่งนะผมว่าเดี๋ยวผมใช้ซามูไรไปเสริมด้วยดีกว่า
Moving.
เออฮะ เอออย่างนี้แล้วก็กด
On target.
N ไว้ ซอง
It shall be. I have focus,
มีอะไรอยู่ตรงนั้น
certainly.
มีอะไรอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
Target found.
มันมีอะไรโอ้ยกระโหลกเขียวกระโหลกเขียวกระโหลกเขียว เออ
Lead the way.
พอหรอก แหมยิงไม่ถึงออกนอกระยะยิง หยุดก่อน
On target, I have focus.
กลับมา
It shall be.
เราจะทะลวงเข้าไปยังไงเนี่ย
Onward.
ด่านนี้เขาออกได้แค่ทางเดียวด้วย
Forward.
Certainly.
เดี๋ยวก่อนนะ
Yep.
มี ละมีมันมาเสริม
You tell, I go.
ครับผม เดี๋ยวต้องสร้างคีปด้วยเดี๋ยวต้องสร้าง town square ก่อนละ
Hot on the trail.
On target.
ส่องก่อน อ่าฮะ มา ต่อยอู้กระโหลกเขียวกระโหลกเขียวกระโหลกเขียวแล้วเออ เรียบร้อย
Burn 'em all!
มันต้องเล่นอย่างนี้ครับผมเอา Chemist มา
Like fire!
ขอยิงบั้งไฟใส่เลย เรียบร้อยเออ
It shall be,
กลับ
certainly.
เข้าข้างหน้าไม่ได้ก็ต่อเรื่อยๆครับผม
On target.
อ่ะ
Oh, yes.
ไป
You tell, I go.
เอาดอกไม้ไฟลูกใหม่มา Town Square สร้างได้แล้วจัด
Yes.
กลับมาทำ Chemist
Yes, sir.
เอาไว้ปั่นป่วน มาต่อไป
Focused and steady.
ไปส่องต่อ เดี๋ยวนะ
Oh, yes.
มานี่ Chemist และเหล่านักธนูของพวกเรา
I have focus, certainly. Take aim!
กระโหลกเขียว เอ อ
With bow in hand.
เฮ้ยไปทำไมเนี่ยฮะ มัน
Focused and steady.
แล้วก็ส่องเข้าไปครับผม
Certainly.
Your horses! Hot on the trail!
อู้ไฟยังไม่ได้ดับอีกทีนึงนี่
Incoming!
อ้าวอ้าว
Fire! Fire!
อ้าวขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้มุมนี้มุมได้เออติดไฟ
I walk.
กลับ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 
It shall be.
พอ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 
Hot on the trail!
แล้วก็ ไปเอา
You tell, I go.
หัวเชื้อเพลิงกันใหม่มา <laughs> อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอุ้ย อุ้ยอุ้ยเข้าไม่ได้เลยเข้าไปที่แตกเลย
Forward.
เข้าไปทีนึงมีเละ
I have focus.
กลับมาก่อน
Yes.
เข้าไปไม่ได้ ประกันด้านหน้ามันหนาเกินไป เคมิส
Like fire!
ใช้เคมิสป่วนเอา
Certainly. With bow in hand.
ฝั่งนี้ก็ ขอดูตรงนี้หน่อยขอดูตรงนี้หน่อย
On target.
ขึ้นมาขึ้นมา
Certainly.
โอเค สอง
On target.
โอเคมีแค่ตรงนี้นะ ไปเราต้องเผาครับผมติดหรือเปล่าเนี่ย
Empty the mine and seek the target.
โอ้โดโด no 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 เยอะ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 ออกออกเลยออกเลย
It shall be. On target.
Meta Warlock อีกแล้ว ครับผม
It shall be.
Onward.
Meta Warlock อีกแล้วครับทุกท่าน
You tell, I go.
มันต้องเจอ
Forward.
พลังของบั้งไฟกันหน่อยครับผม
You tell, I go.
ไปเร็วไปเร็ว มีสองแล้วครับผม ปั่นป่วนครับ
Certainly,
มาขอส่อง ก่อนขอส่องก่อน
with bow in hand, it shall be.
ตรงนี้ ลึบเข้าไป
Oh, yes.
อุ้ยมีบ่อน้ำข้างๆว่ะเฮ้ย
Light them up. Burn!
ยากแล้วงานนี้ ยิงไปหนึ่งช็อตก่อนสวยสวยครับผมสองลูก
Trail. You tell, I go.
กลับออกมา หยุด
Focused and steady.
กลับออกมา
On target.
กลับไปเติมกระสุนเติมเชื้อเพลิง
Hot on the trail.
ผมว่าสถานีเติมกระสุนมันอยู่ไกลเกินไปว่ะ มาทางนี้ดีกว่าครับ
I follow the dragon.
เราจะ เดี๋ยวก่อนนะ
All right.
ตรงไหนได้บ้างตรงนั้นน่าจะได้ตรงนี้สวย สร้างไว้ตรงนี้ครับผม
Certainly.
เติมรัวๆอย่าได้หยุดอย่าได้หย่อน ส่องขึ้นไปอีกทีหนึ่ง
I have focus.
เฮ้ยเฮ้ยมีสร้างอะไรตรงนั้นน่ะ โอ้โหเอาป้อมมาดักตรงนี้
Focused and steady.
ได้พี่ได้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 สอยลงไป ปึ๊บปั๊บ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 โอ้ดูดูหูโดนซามูไรซามูไรเลือดเหลืองโอ้โอ้ดูนู่นนั่นดูนั่นดูนั่น
On target, certainly. Bow in hand.
กลับมาก่อนกลับมาก่อน เดี๋ยวรอสร้างป้อมเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยสอยก็ได้อะ
I have focus.
Oh, yes.
no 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 อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
I go.
เติมกระสุนก่อน โอเค
Certainly. Focused and steady.
เอาไงกับตรงนี้ครับผมโอ้กะโหลกเขียวกะโหลกเขียวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Bow in hand.
เอาเกชาตีดิ ไอ้ เข้าไปตี ตีมันตีมันตีดิตีดิ
Ah, thank you.
เออ
I follow.
ออกมาออกมาออกมา
You tell, I
ออกมาสิลูกพ่อ เออเจอบั้งไฟเลยเป็นไง
burn them all.
ไอ้แน่ติดไฟหนึ่งช็อตแล้วตัวนั้นไปตี Warlock ไม่ช่วยเลยเลย
Certainly.
โอ้ เอามาก่อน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  เอามาก่อนเอามาก่อน
Like fire!
โอเคหน่วยฮิวก็ยืนหลังดีๆนะ เรายิงขึ้นไปเรายิงขึ้นไป
On target.
กลับก่อนเลยกลับก่อนไปกลับก่อนไปรู้สึกจะสู้ไม่ได้ว่ะ
On the trail.
เติมกระสุนเติมกระสุน ไปสร้างอะไรตรงไหนดีไอ้นี่ ขึ้นข้างหน้าตรง นี้ เดี๋ยวเอาอาร่าขึ้นนะครับผม
Going.
ขยับขยายกิจการครับผม
Yes, sir. Right.
เดี๋ยวเอาแบบซามูไรออก อ่ะฮะ
Yes.
ซามูไรกลับไปอยู่ตำแหน่งเดิม เดี๋ยวเน้นๆเป็น archer ล้วนๆครับผม
I follow your lead.
เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอก่อน
It shall be.
เราขอแบบ อัปเกรดระยะยิงก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าไป ได้ละ1ช็อต
I have focus.
มีอะไรอยู่ข้างบนนั่นนะ นี่
Focused and steady.
ขึ้นไป พวกนี้เดี๋ยวไปสร้างกระท่อมอยู่ฝั่งขวาเก็บข้าวดีกว่าขยับขยายครับผม
Going. All right. Yes, sir.
ฮะ เดี๋ยวพอระยะยิงมันไกลขึ้นเดี๋ยวผมก็จะปั่นป่วนเรื่อยๆครับ ผม
Bow in hand.
<laughs> ทะลวงป้อมข้างหน้าให้แตกแค่นั้นแหละ ไกลขึ้นแล้วว่ะมันไกลขึ้นแล้วว่ะ หรือเปล่า
Onward.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย ตรงนี้มันอะไรกัน ตรงนี้
Roll.
เองมาสร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่
Empty the mind and seek the target.
โอ้ no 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 แตก เรียบร้อย ขอบคุณสำหรับอย่างฟรี จบ เดี๋ยวตรงอู้เยอะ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  ทำอะไรทำอะไรทำอะไรไม่เอานะไม่เอานะสตันก็ไม่คุ้มว่ะไม่โดน ปาระเบิดใส่ไปหนึ่งที ยิงไม่ได้ต้องถอย กลับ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 พอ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  เดี๋ยวแตกเอา จบ
It shall be.
เรียบร้อยเฮ้ยกลับมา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  ขอไปเคลียร์ก่อน ไม่เอาสิขยายก่อนเราได้ยังไงเนี่ย อัปเกรดเป็นหนึ่งช็อตสำหรับ ความรุนแรงนะครับผม แล้วก็มาตรงนี้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเอาผีมา
Pay.
no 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 ไปตีกระท่อมตีกระท่อม เคลียร์ผีด้วย ติดไฟ เคลียร์ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราจะกลับไปที่เดิมครับผม
The dragon will win.
โอเค นี่ใช่ไหมไอ้ผี เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว stun ได้ stun ได้คราวนี้คุ้มแน่นอนคุ้มแน่นอนไม่คุ้มเลยโดนสองตัว <laughs> แล้วเกชาเราแตกไปตัวนึง เดี๋ยวนะครับม้าตกไปแล้วต้องรีบไปโดคืน
Lead the way.
no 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 อย่าเอามาอย่าเอามา
Follow the dragon.
no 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 ม้านี่เป็นของผม
The animal.
ม้าโลตัสต้องสีดำสิ
Going.
ไม่เอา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  แตกตัวฮิวเรียบร้อยหนึ่งตัวใช่ไหม
The servant obey.
กลับมาเติมกระสุนไป
Oh, yes.
กลับมาเติมกระสุนก่อน คลิปได้แล้ว เอาโอ้โหมาเดี๋ยวไม่ใช่นี่ ตีนี่ก่อนตีนี่ก่อน
You are wise.
ตีตัวนี้ก่อน เราจะสร้างคลิปตรงนี้เลยครับผม no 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 ไหนไม่เอาเฮ้ยเกชาหายไปสอง
Yes.
Bloodshot.
no way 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 เอาระเบิดควันไปกินก่อน มันไม่ออกว่ะระเบิดควัน โดมาไปตัวหนึ่งอ่ะโห
I follow the dragon.
หมดกันขึ้นไปเลย เอออย่างน้อยๆเราก็เสียแค่ตัวเดียวหรอว่า
Forward.
แตก โอ้ย stamina ของไอ้นั่นน่ะคาบุกิหมด ระเบิดควันเลยไม่ออก เก็บเข้าต่อ เอานี่มาเล่นอาร่า
I understand.
มา ขึ้นเลยอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะเลือดแดง
Yes.
เลือด tower เหลือสีแดง
I hear.
เดี๋ยวนะไอ้ Warlock แค่นั้นเนี่ยนะลุมยิงแป๊บเดียวเลือดเหลือแค่นี้
I understand.
oh my god
I have focus.
เราดูถูก meta Warlock ไม่ได้จริงๆว่ะ
Fast like fire.
อยู่เยอะๆแล้วอย่างแรงเลย
Hot on the trail.
ยิงไปนะ
Oh, yes.
เราขอเข้าข้างหน้าครับผม
Light 'em up.
ซูซ่าก่อน เออติดไฟกระโหลกเคี้ยวออกมาก่อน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 เออ
Oh, yes. Yes.
อยู่ข้างหลังไปก่อน เราจะต้องทะลวงทีละนิดทีละนิดครับผม
Oh, yes.
มันทะลวง ยาก
Focused and steady.
ต้องค่อยๆเข้า ทีเดียวไม่ได้ ผมต้องเอาอะไรมาโลดแล่นดีครับ
Certainly.
เอา Teppo หรือว่า
I have focus.
คาซานดี จังหวะนี้
Certainly.
เราค่อยๆกระดึบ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 
On target.
เออจังหวะนี้ได้ครับผม เล็ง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 ตัวนี้ไปก่อนตัวที่โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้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 ออก
Focused and steady. Certainly. I have focus.
เออ no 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 เอาม้าคืนมาได้ไหม
With bow in hand.
ขอม้าคืนอะ โอ้โหไม่ให้ม้าคืนด้วย
I have focus.
วิ่งกลับไปข้างหลังกลับไปแนว หลังว่ะ
Lead the way.
เออ
Okay.
มาไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่นี้ก็ได้
Going.
การเก็บข้าวเก็บน้ำเพิ่ม เออนี่ก็ต่อเรื่อยๆ จะรู้ตัวไหมเนี่ย
I follow the dragon.
มาเก็บข้าวกันดีกว่า
Yes, Lord.
ขอดูข้างล่างนะครับผม ไม่รู้ว่าเขาจะแอบมันเนียนข้างล่างหรือเปล่าเมื่อกี้นี่คือไม่ได้ไปดูทางขวาแล้วคือแบบอยู่ดีมีฐานสองมาเปิด
Yes. For the dragon. Yes, master.
โอเคโอเคโอเคด้านล่างไม่มีเนียนทางซ้ายไม่มีฐานสอง
Yes, Lord. For the dragon.
เฮ้ยรู้ตัวว่ะ รู้โอ้ยกระโหลกเขียวกระโหลกเขียว no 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 เราไม่เข้าไป
Take aim!
เออ
Yes, Lord.
โอเคเขารู้ตัวเพราะว่าเขามาซ่อม เราจะตอดฝั่งนี้ก็ไม่ได้เพราะว่ามีป้อมจากทะลวงข้างหน้าก็ยังไม่ได้เพราะว่าตอนนี้มันหนามาก เราเอาไม่อยู่ เราต้องการ unit มาทำการบุกทะลวงเข้าไป โอเค Teppo มา
I see.
เดี๋ยวเราจะจัดการ
Okay.
แผนตอนนี้ก็คือเคลียร์ป้อมทางฝั่งซ้ายนี่ก่อน ไอหอคอยป้อมเดียวๆเนี่ยจัดการมันก่อนเลย เพราะว่า เขาเห็น vision ตรงนี้เขารู้ผมทำอะไร ตัด vision เขาทิ้งก่อน
That should be fine.
เฮ้
That spot there.
ติดไฟครับผม เหมือนมีสร้างบ่อน้ำไว้ข้างๆเว้ย
Rocket's ready.
โอ้โอ้โอ้ no no โอ้ยเดี๋ยวเปิดก่อนแล้วยังเข้าอยู่ออกเลยออกเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเกือบ
Okay, that should be there.
อย่า
The servant obey.
โอ้ my god เปิดก่อนแล้วยังแบบ เลือดแดงในพริบตาเดียว
Yes, Lord. Yes.
<coughs> โทษทีครับผม
The servant obey.
no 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 no
Focused and steady.
เดี๋ยวเราต้องจัดการไอ้ป้อมฝั่งซ้ายให้ได้ก่อน
Target. It shall be.
โอ้ มีน้ำอยู่ข้างๆผมว่าเขาทำบ่อน้ำไว้
For the dragon. Moving.
There, huh?
ผมต้องเก็บไอ้ตัว
Certainly.
warlock ก่อน ถึงจะเคลียร์ป้อมได้
The mind.
เราคอยฮิวข้างหลังครับผม Kabuki Warrior ปาระเบิดปาระเบิดปาระเบิดไปแล้ว เนี่ยระเบิดควันตีไม่ได้ครับผม มันตรงนี้สิมันตรงนี้ดิติดควัน มองไม่เห็น vision โดนปิด กลับมาปาระเบิดอีก
Yes.
โอ้เดี๋ยวกดผิดที่
It shall be.
ปาที่ตัวเอง
Sounds good.
โอ้
Okay.
no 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 no
I have focus.
เฮ้ย
Sounds good.
ก่อนพอก่อนพอก่อน เราแบบต้อง burn baby burn ต่อ ปึ๊บปับปึ๊บปับโอ้โหเรียบร้อยลาก่อนครับผม กลับไปเติมกระสุน
There, huh?
อันนี้คาซานครับผมออกมาเลย
Going.
มาแล้วมาแล้ว
I see.
เอาได้สองตัวเนี่ยเติมกระสุนเติมกระสุน มาแล้วครับผมได้เวลารวมพลคนเล่นไฟแล้ว เดี๋ยวต้องเก็บข้าวไว้ทำ Dragon Monument บ้าง อุ้ยอุ้ยติดเขาอ่ะ
Go.
ปาระเบิดควัน ปิด vision เอ้ย
Target found.
เอาดิเอาดิ stun ตัวเดียวก็เอา แตก เรียบร้อยทีมยอดหน้า ปาระเบิดควัน โอเค โอเคครับผมแนวหน้าแตกเหลือแค่
Certainly.
Okay.
ทะลวงป้อมปราการ
I see.
ถึงเวลาแล้วครับผมเอานี่กันอัปเกรด
Sounds good.
ขอยิงระเบิดกว้างๆเลย มันมีเรือนกระจกตรงนี้อ่ะ เรือนกระจกตรงนี้อ่ะต้องเผาเรือนกระจกก่อน เดี๋ยวก่อนนะขอเคลียร์ทางก่อน ปึ๊บปับปึ๊บปับ
Okay.
ติดไฟ
Shall be.
กลับมากลับมากลับมา
Sounds good.
แล้วก็เดี๋ยว
Certainly.
ยิงตรงนี้ปาระเบิดควัน เรียบร้อย <laughs> ยิงไม่ออก เก็บ Warlock ได้อีกหนึ่งครับผม มีคนมาฝึกเป็นแม่สาวอีกาอีกแล้วอ่ะ มันต้องแบบเผาเรือนกระจกก่อนครับผม ไม่เอาไม่ทำไม่เล่น <laughs> เอ้ยต้องติดไฟอ่ะต้องแบบร้อนแรงร้อนแรง ไป
I have focused.
ไป ปาระเบิดควันหนึ่งช็อต อ้าว unit ใหม่ไม่ออกแล้วพี่ เมื่อกี้แตกไปเยอะ โอ้วิ่งหลบวิ่งหลบควันมาข้างหน้า
It shall be.
แตกดีเงี้ย <laughs> โอเคโอโตโมะหรือว่ากาลินโอโตโมะแล้วกันนะ
Of course.
มา
For the dragon.
แตก ออก
As
เรือนกระจกแตกเรียบร้อยครับผม
Of course.
อ่ะ
Huh?
เราจะ
Certainly.
ทะยานเข้าไปครับผม ทะลวงเข้าไปด้วยทุกอย่างที่มี
Okay. That should be
สวย ตอนนี้ครับผม เอากาซานขึ้นไปก่อนเผาไฟ จุดไฟเผาเรียบร้อยหนึ่งที่ออกมา อุ้ยเดียวอุ้ยเดียวเคมิสแหลมแตกเรียบร้อย โอเค มันถึงเวลาแล้วครับผม
Guide my arrows.
ที่เราจะเอาธนูไฟออกมาเล่น ยิงไปเลย
We enter the storm.
ปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับโอ้โห ปาระเบิดควันปาระเบิดควัน เรียบร้อยยิงไม่ออก เรียบร้อยสองหอคอยป้อมแตกไปสอง ไปต่อไปธนูไฟเหลือแค่ไม่กี่ดอก แต่ไหวอยู่ทะลุขึ้นไป เราจะเอาธนูไฟทั้งหมดที่มียิงเข้าไปที่หอคอยที่3คาซาลาเทโป ยิงสนับสนุนส่งเคมิสไปเพิ่มครับผม ไปข้างล่างเติมกระสุนข้างล่าง แตกเรียบร้อยอุ้ยกระโหลกเขียวกระโหลกเขียวตี บุกทะลวง ไปเลยปาระเบิดควัน ตี
Certainly.
ได้แล้วเข้าได้แล้วโอ้โห
As you command.
บอกเลยว่าด่านนี้ทะลวงอย่างยาก เข้าได้แค่ทางเดียวนะ แต่คนเล่นไฟนี่มันเจ๋งจริงๆนะเนี่ย